สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ volvo 850 ตัวนี้เป็นปี 1996 ครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สภาพดีรถใช้อยู่ทุกวัน เจ้าของให้ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและรูปเพิ่มเติมเอานะครับ รถอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี สนใจก็ติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว